เจยก็ หลังจากที่หกปีที่ไม่ได้ดูที่เกิดช่วงโควิดด้วยเนี่ยพี่เจยก็ได้ไปเข้าโรงหนังนะคะอย่างที่บอกไป สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา มันก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายเหมือนกันอย่างพนักงานขายเนี่ยก็เหลืออยู่สองคน ขายตั๋วจากตู้นะคะเป็นตู้เขาก็รูดบัตรแล้วเราก็จ่ายเงินเขาก็เอาตั๋วออกมาให้เรานะคะแล้วก็พนักงานขายข้าวโพดขายเครื่องดื่มก็มีสองคนเหมือนเดิม ส่วนพนักงานที่หายไปก็คือพนักงานเดินตั๋วค่ะ มันก็เลยทำให้พี่เจ๊ยเนี่ยอดห่วงอนาคตของโรงหนังหรือโรงภาพยนตร์ไม่ได้นะคะว่าจะเป็นยังไงต่อเพราะว่าตอนนี้มันก็จะมีแอปที่ดูหนังมากมายนะคะอาทิเช่น Netflix เอ ไอ เอส Play เอ่ย Viu เอ่ยอื่นๆอีกมากมายมีทั้งแอปฟรีแอปเสียเงินนะคะเราสามารถดูหนังอยู่ที่บ้านได้เลยดูจากมือถือก็ได้นะคะหรือจะต่ออินเทอร์เน็ตเข้าทีวีเราก็ได้นะคะ บางบ้านก็จะมี mini theater อย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันก็เลยทำให้พี่เจยเนี่ยอดห่วงอนาคตของโรงหนังไม่ได้ ย้อนไป เมื่อ เมื่อสัก ยี่สิบ ไม่ใช่สี่สามสิบกว่าปีมาแล้วเนี่ยสมัยพี่เจยเป็นวัยรุ่นเนี่ย ธุรกิจของวิดีโอก็ยัง บูมอยู่นะคะญาติกับพี่เจยเนี่ยลูกพี่ลูกน้องของพี่เจยเนี่ยชอบไปเช่าวิดีโอหนังจีนมาดูกันนะคะช่วงวันหยุดนะคะวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย ต่อมาก็ซีดีแต่ซีดีพี่เจยไม่เคยเช่าค่ะต่อมาพอธุรกิจเช่าวิดีโอปิดตัวลง ไม่มีแล้วก็เปลี่ยนเป็นซีดีพอต่อมา ซีดีก็ไม่มีแล้วค่ะ นะคะ มันก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยหนังสือเนี่ย เมื่อก่อนก็มีแมกกาซีนมีอย่างเช่นพวกขวัญเรือนคู่สร้างคู่สมตอนนี้ก็ไม่มีแล้วเห็นไหมคะหนังสือพิมพ์ก็มีแค่ ตอนนี้หนังสือพิมพ์จีนไม่แน่ใจว่ายังมีอยู่ไหมเพราะพี่เจ้ยเคยดูทีวีหนังสือพิมพ์ของจีนยังมีอยู่แต่ของไทยไม่ทำแล้วตอนนี้ก็ดูจากในมือถือ ในอินเทอร์เน็ตกันนี่แหละค่ะนะคะทุกอย่างเปลี่ยนไป นะคะพี่เจ้ยก็เลยอดห่วงไม่ได้นะว่าเอ๊ะ อนาคตโรงหนังจะเป็นยังไงต่อไปเนาะ อ่า นะคะก็